อืมดูไม่ทันมัน อืม อันนี้ปลากายครับ สองโล นี่ครับผม โดนมินครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มิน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  ลูกดอก ลูกดอกโดนมินครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าบ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มา ลุ้นปลากายด้วยกันครับผมปลากายปลาสวายครับผม มาหายิงปลาจิบครับปลานิลหมดสิทธิ์ครับผมอ่างของใหญ่ช่วงนี้เนาะเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นเยอะเลยนะครับผมดูครับผมน้ำ นี่ครับผมเป็นเหมือนกันหมดทั้งอ่างครับผม ขุ่นหมดครับผม เพราะว่า ต้นน้ำข้างบนเขาล้างทรายครับผมเขาล้างทรายเนาะ มีอยู่สามบ่อใหญ่ๆเลยครับผมบ่อทรายเขาล้างลงมามันก็เลยขุ่นอย่างเงี้ยนะครับผม ปลานิลปลาล่องปลาลอยนี่มองไม่เห็นแน่ๆครับผมยิงได้แต่ปลาจิบแล้วครับผมช่วงนี้เนาะ ป่าปามก็น่าจะขุ่นเหมือนกันครับผมตรงป่าปามนั่นก็รอบนอกก็น่าจะขุ่นในร่องไม่รู้เหมือนกันยังไม่ทันได้เข้าไปดูครับผมแต่รอบนอกนี่ เห็น คนเขาลงขายครับผมเขาบอกผมตอนผมเข้ามาเนาะเห็นเขาบอกว่าขุ่นเหมือนกันเหมือนกันครับผมทั้งอ่างน้ำสภาพแบบนี้เลยนี่ครับผม ก็เลยวันนี้ มายิงปลาจิบเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับผมว่าจะมีผลงานไหม ก็อย่าลืมนะครับผมนอกคนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผม แต่ที่ผมเข้ามาเนี่ยก็เห็นปลา สวายเล็กขึ้นเยอะครับผมอ่าวนี่ จะยิงมันถูกหรือเปล่าครับผมขึ้นเร็วลงเร็วครับผมปลาสวาย เนี่ยครับผมงานที่ใช้ก็จะเป็นยางสิบสี่มิลครับผมใช้สองเส้นครับผมแล้วก็ดอกวันนี้ใช้เจ็ดเซนครับผมพอกหัวพอกเจ็ดเซนยาวสี่สิบเซน สาย พี ร้อยปอนด์ ปืนก็กระบอกเก่าเนี่ยนะครับผม หมาน <laughs> พาออกหมายบ่อยๆหมานครับผมออกบ่อยก็ได้บ่อยแล้วครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าจะมีผลงานไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ยิงว่าจะได้ตัวไหมครับผมวันนี้ โน่นดูครับผมปลาสวายนะครับเนี่ยมันขึ้นนี่ ขึ้นเยาะเย้ยเหลือเกิน เดี๋ยวยิงมันทันหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันบนบันได สายแล้วครับเนี่ยวันนี้ มาครับขึ้นยางพร้อมแล้วครับผม ยิงปลาจิบปลาขึ้นนี่ ประสาทสัมผัสต้องไวจริงๆครับผมว่า <laughs> มันลุ้นดีจริงๆครับผม ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหน ยิงโดนลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าจะขาดหรือเปล่าเนื้อจะขาดหรือเปล่าสายจะขาดหรือเปล่าอีก มันไม่เหมือนปลาล่องปลาลอยครับผม ขึ้นปั๊บเราก็ยิงปุ๊บไม่รู้จะโดนไม่โดนยิงไว้ก่อนครับผม ยิงไม่ได้เล็งยิงสุ่มๆเอา ยิงไปทางหัวมันนะครับผมเห็นหัวไปทางไหนใส่ไปทางนั้นแล้วครับผมมั่วๆไปแล้วมันก็โดนเนี่ย สำหรับตัวผมมาใส่ลูกพุกไปก่อน นูนครับผม ไกลครับประกาย ยิงปลาจิบมันรุ่นกว่าปลาล่องปลาลอยครับผม ปลาลอยเรายังมีโอกาสได้เล็งครับผม ปลาจิบ นี่โอกาส แป๊บเดียวครับผมขึ้นปั๊บยิงปุ๊บ ถูกก็ถูกผิดก็ผิดอย่างว่าแล้วครับผม <laughs> อย่างว่ามันลุ้นมากกว่ากันเนาะ โอกาสได้ตัวน้อยครับผมยิงปลาจิบนี่ เดี๋ยวลองมาลุ้นดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับ ข้ามครับผม <laughs> เตลิดปลา ขึ้นไกลนะครับปลากายครับผมตัวนี้ อืม อืม สวายตัวไม่โตครับผม ขึ้นเร็วมากเลย น่าจะเป็นสวายตัวแดงๆ หางแดงๆ อืมดูไม่ทันมัน ดูนะ อืม อันนี้ปลากาย อันนี้ปลากายครับเอาโดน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 ปลากายครับตัวนี้ อุ้ย เอา โดนครับตัวนี้โดน โดนดีไหมเนาะ อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ อืม เดี๋ยวครับเดี๋ยว กลัวถูกไม่ดีครับผม อืม ติดทุนอีก นู่นขยับขยับที่นู่นครับผมนู่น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  เดี๋ยวเดี๋ยว สวายขึ้นดีครับผมแต่มันขึ้นเร็วลงเร็วมันไม่เหมือนปลากาย ออกมานี่แล้วออกมานี่แล้วครับผม ออกหรือหลุด โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวครับจะแกะเรือก่อน ไหนอะ โอ้นู่นครับ โอ้ใหญ่อยู่ ชับเสร็จ โอ้สี่โลน่าจะได้ครับผม นี่ครับผลงาน นี่ครับ ประมาณสี่โลครับผมอ้วนตึ๊บ เข้านี่ครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนแล้วครับผม อืมอืมอืม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยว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  ตอนเปิดกล้องไม่อยากจะขึ้น โดนดีหรือเปล่า เดี๋ยวครับใจเย็นๆไม่รู้ว่าโดนตรงไหน ผมบอกตัวผมเองครับผมใจเย็นๆ เข้าท้องเรือแล้ว โดนหมิ่นครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมิ่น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  ลูกดอก ลูกดอกโดนหมิ่นครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานนี้ต้องซ้ำ อยู่ไปซ้ำไหมเนาะ อย่าพึ่งนะเว้ยรอก่อน ยางออกก่อนครับผมเส้นหนึ่ง โดนไม่เต็ม ไหนอะ อืม โดนหมิ่นหมิ่นเองครับผม ขึ้นดิขึ้นจ้ะขึ้นมา อืม แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าบ โดน <laughs> นี่แหละ เอาชัวร์ไว้ก่อนครับผม อันนี้ไม่กลัวหลุดแล้วทีเนี้ย มานี่ อืม มาแล้วครับตัวที่สอง ไม่เห็นช็อตยิงแต่ได้ตัวครับผม นี่ครับผมดอกแรก นี่ครับดอกแรกโดนหลัง ตัวนี้ยังมันไม่ทะลุครับผม ซ้ำเกือบผิดอีกใก <laughs> ล้ๆเองครับผม แต่ได้ตัวครับผม นี่ร่องรอยปลามันกัดกันครับผมมันเริ่มจะจับคู่ครับผมนี่ ดูครับผมรอยฟัน ปลาเริ่มจับคู่ครับผม สองตัวแล้วครับ อืม อืมไม่โดน โอ้โห ปลากำลังจะจิบครับผม <laughs> รีบรีบยิงไปหน่อย โอ้ ปลาช่อนครับผมเมื่อกี้ไม่ใช่ชะโดหรอกปลาช่อนครับ มาครับมาลุ้นกันต่อ ตอนนั่งหันหน้าจ้องทางนี้มันขึ้นทางนี้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจ้องทางนี้มั้งครับผม ดูจะขึ้นไหนอีก ปลากายครับ ถ้าเกิดปลาสวายหมดสิทธิ์ครับผมปลาสวายนี่ ขึ้นเร็วลงเร็วครับผม นั่งเพลินๆเม่อๆขึ้นขาวแวบ ลงช้าๆครับผม บางตัวนี่ตอนเปิดกล้องไม่ขึ้นนะครับเวลาปิดปั๊บเนี่ยขึ้นเลย เสียงปลาสวายครับผมขึ้นรอบนอก นั่นไงปลากายครับผม นั่นไงปลากายครับผม ไม่น่าโดน ก็ยิงโดนสายหย่อนแล้วครับผม ไม่ถูกครับผม ชะโดครับผมชะโดจิบ เวลาเปิดกล้องมันไม่ขึ้นครับผม ดึงเข้าใต้เรือเลยครับผม ออกนู่นแล้วครับผม เข้าดีหรือเปล่า อืม ไม่ยอมแล้วครับผมเดี๋ยว แกต้องแก้เรือครับผม เดี๋ยวมันพาเข้าป่า เข้าป่า เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว อืม เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาเรือออก แรงมันตัวไม่โตมันแรงแค่ โน่นนะครับผม สองโล นี่ครับผม อ้วนดีครับผม ประมาณสองโลครับผมนี่ โดนนี่ สามแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ ไม่โดนหรอกครับผม ปลาสวายนะครับเนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่ปลากาย ครับ ได้เวลาแล้วครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ก็สรุปคลิปนี้มีผลงานสามตัวครับผมเนาะแต่เห็นช็อตยิงอยู่ ช็อตที่ยิงโดนตัวปลา ที่กล้องถ่ายได้ก็ ตัวเดียวครับผมเนาะเพราะอีกสองตัวนั่นเวลาผมปิดกล้องครับผมมันขึ้นเนาะเวลาผมเปิดค้างไว้มันก็ไม่ขึ้น ก็อย่างว่านะครับผมเนาะทำคลิปยิงปลาจิบเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเวลาไหนยามไหนเนาะเราก็เปิดผมตัวผมเองเปิดกล้องค้างไว้ เสียแบตทิ้งไปเป็นเนี่ยครับผมก้อนนี้หมด ก้อนนี้แบตมันทนนะครับนี่หมดก้อนที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม มันอย่างว่ามันไม่เหมือนปลาล่องปลาลอยครับผมทำคลิปยิงปลาจิบมันค่อนข้างที่จะทำยากเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหนอย่างผมว่าแหละครับผมแล้วสรุปผลงานมีอยู่สามตัวครับผม นี่ครับไอตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยประมาณ สามโลกว่าถึงสี่โลครับนี่ไอ้นี่ก็สองโลกว่า แล้วก็ปลาชะโดครับผมชะโดยังไม่ตายเลยครับนี่ ชะโดก็สองโลกว่าครับผมอ้วนดีครับปลาชะโด มันไม่ตายเลยครับผม ก็ เนี่ยแหละครับผมวันนี้ยิงปลาไม่เหมือนคลิปก่อนคลิปก่อนยิงหลายทีครับผมแต่ยิงไม่ถูก ยิงไม่โดนเนาะคลิปนี้ ยิงปลาน้อยกว่าคลิปก่อนครับผมแต่ได้สามตัวเนาะวันมันจะหมานครับผม ก็ปลาสวายก็ขึ้นดีครับผมแต่ตัวไม่โตตัวเล็กๆครับผมตัวประมาณแขนเนี่ยยิงผมยิงหลายทีอยู่นะแต่ยิงไม่โดนมันไม่เหมือนปลากายครับผมปลาสวายมันค่อนข้างที่จะ ขึ้นไวแล้วลงไวครับผมมันไม่เหมือนปลากายปลากายมันขึ้นแบบช้าๆครับผม มีโอกาสยิงมีโอกาสได้ตัวอยู่ครับผมเนาะ ก็สำหรับ ลูกค้าที่ว่าโทรมาถามเรื่องน้ำผึ้งผมเนาะมันไม่มีแล้วครับผมช่วงนี้ ปีนี้หมดแล้วครับผมต้องรอปีหน้าครับผมเรื่องน้ำผึ้งเนาะโทรมาสอบถามผมบ่อยครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับ ความไว้วางใจเนาะเรื่องน้ำผึ้งเนาะปีนี้ไม่มีครับผมเดี๋ยวรอปีหน้าเดี๋ยวต้องติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวเวลาผมลงคลิปตีผึ้งปีหน้าก็สั่งจองได้ครับผมเนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเนาะ ก็อย่าลืมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปยิงปลาที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามครับผม แต่ปลานิลล่องนี่คือจะ คงจะหมดสิทธิ์ครับผม สภาพน้ำแบบนี้ ยิงแต่ปลาจิบนี่แหละครับผม แต่ปลาสวายก็ไม่เจอตัวใหญ่นะครับผมเห็นมันขึ้นเห็นแต่ตัวประมาณแขนประมาณแขนนี่แหละครับผม ยิงก็ไม่โดน ไปผมกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม